อีกขึ้นอีกขึ้นล้อขึ้นล้อ
สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปคนหาหนู ฤดูกาลช่วงนี้กำลังต่อสู้กันอยู่ครับผมไล่ล่ากันมานะครับ ตั้งแต่บ้านหนองกระทุ่มมาถึงบ้านโนนอดน้อย หลังจากที่พวกท่านได้ถางป่าเพื่อจะจอดรถคันนี้ครับผมเพื่อจะสู้ชีวิตไปวันๆท่านสองคน ท่านเจ้าเงาะท่านขุนเดชครับผม ทริปนี้จะมีเรื่องราวอะไรนะครับ ก็ติดตามกันดูครับผม <laughs> ทำคลิปไปตลกไปกับสองท่านนี้ครับผม ก่อนจะมี การจอดรถต้องมีถาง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 ป่า สุดยอดจริงๆ ปึ๊บ <laughs>
พอแล้วพอแล้ว
พอละพอละ ขนโยกย้ายสัมภาระลงมา พื้นท่อนนี้
ปืนบ่เหลือ
แบกมาจากหนองกระทุ่ม แถวนี้ก็มีฟืนเยอะแยะครับ แต่ท่านเจ้าเงาะ ก็ รอบคอบครับผม ได้เตรียมมาเพิ่มเติม พวกเราครับขอเสียงหน่อยครับ สู้ไหม
โอ้
สู้สู้ ตามกันอีกครับผม นวลอดน้อย ไป